ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือที่สร้างภายหลังจากท่านมรณภาพไปแล้วได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเริ่มแรกที่วัตถุมงคลปีพุทธศักราช 2533 ได้รับความนิยมมานานแล้ว เพราะมีประสบการณ์กล่าวถึงกันมากหลายครั้ง โดยเฉพาะตั้งแต่การปลุกเสก ภายหลังจากที่หลวงพ่อรุ่งมรณภาพในปีพุทธศักราช 2500 หลวงพ่อหยัดก็ได้เป็นเจ้าวาดต่อมา จนถึงปีพุทธศักราช 2531 หลวงพ่อหยัดมรณภาพลง หลวงพ่อมหาจำนงก็ได้เป็นเจ้าวาดต่อมาในปีพุทธศักราช 2532 ขณะนั้นวัดท่ากระบือมีสภาพทรุดโทรมมาก กุฏิศาลาที่ทำด้วยไม้ชำรุดผุหลังคารั่ว ทางคณะกรรมการวัดในขณะนั้น ได้ปรึกษากันว่าต้องซ่อมแซมวัด แต่ว่าวัดไม่มีเงินเลยจะทำอย่างไรกันดี จึงปรึกษาว่าจะทำวัตถุมงคลขึ้นมา เพื่อนำรายได้มาซ่อมแซม และตกลงกันว่าให้ทำวัตถุมงคลขึ้นมา โดยจะต้องไปจุดธูปบอกหลวงพ่อรุ่งในวิหารกันเสียก่อนที่จะทำ เมื่อแรกทำ ทางวัดไม่มีเงินเลย แม้แต่จะไปสั่งทำวัตถุมงคล จึงแก้ไขปัญหาโดยการเปิดให้จองเหรียญทองคำและขอเก็บเงินราคาเต็มเลย เพื่อจะนำมาเป็นทุนก่อน และจะออกใบรับไว้ให้ แต่เมื่อเปิดจองแล้ว เงินที่ได้ก็ยังไม่พอ ทางเจ้าของโรงหล่อจึงบอกว่าเงินที่ขาดจะออกให้ก่อน เมื่อวัดให้เช่าวัตถุมงคล มีเงินแล้วค่อยนำมาให้ ซึ่งในการนี้ทางคณะกรรมการวัดเองค่อนข้างหนักใจเหมือนกัน เพราะหลวงพ่อรุ่งมรณภาพไปแล้วถึง30กว่าปี ไม่รู้ว่าเมื่อทำวัตถุมงคลออกมาแล้ว คนจะสนใจหรือไม่ แต่ก็ได้ลงมือทำต่อไป หลังจากนั้นจึงได้เตรียมพิธีปลุกเสกโดยนิมนต์พระคณาจารย์ดังนี้ คือ 1. หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม 2. หลวงพ่อลำไย วัดทุ่งลาดยา จังหวัดกาญจนบุรี 3. หลวงพ่อดี วัดสุวรรณาราม จังหวัดนครปฐม 4. หลวงพ่อเกลี้ยง วัดวิสุทธิโสพล จังหวัดศรีสะเกษ และ 5. หลวงพ่อวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม โดยมีพระพิธีกรรมจากวัดสุทัศน์ โดยคุณลุงสมานหนึ่งในคณะกรรมการวัดได้รับหน้าที่ไปนิมนต์หลวงพ่อเปิ่นมาปลุกเสก และเป็นองค์จุดเทียนชัย จัดพิธีในวันศุกร์ที่ 21 กันยายน ปีพุทธศักราช 2533 ตรงกับงานปีของหลวงพ่อ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดหลวงพ่อเปิ่นจุดเทียนชัย พระคณาจารย์เริ่มเข้าสมาธิเพื่อปลุกเสกวัตถุมงคล บรรยากาศมืดครึ้ม มีลมพัดแรงเป็นระยะ เริ่มมีสายฝนโปรยปราย หนักสลับเบา คุณลุงสมานซึ่งอยู่ในพิธี ได้เอาสัปทนมากางบังสายฝนให้หลวงพ่อเปิ่น เพราะพิธีปลุกเสกนี้ทำในวิหารหน้ารูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง วิหารหลังนี้มีขนาดไม่ใหญ่นัก นอกจากกางสัปทนแล้ว คุณลุงยังต้องหวาดระแวงเหรียญทองคำหลวงพ่อรุ่งปี33ที่อยู่ก้นขันหัวสิงด้วย เพราะทางกรรมการวัดได้นำเหรียญหลวงพ่อรุ่งปี33เนื้อต่างๆใส่ในขันหัวสิงขนาดใหญ่ พันรอบด้วยสายสิญจน์โยงไปยังรูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง โดยมีเหรียญทองคำจำนวน100กว่าเหรียญใส่อยู่ก้นขัน มีคนรู้ไม่กี่คนเท่านั้นเพื่อความปลอดภัย ในระหว่างที่พระคณาจารย์ทั้งห้าได้บริกรรมปลุกเสกนั้น ทั้งลมฝนก็โปรยปราย สลับกับเสียงฟ้าคำราม คืนครันไปทั่ว แล้วในจังหวะหนึ่งมีสายฟ้าแลบแป๊บพร้อมเสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง ฟ้าได้ผ่าต้นไม้บริเวณปากคลองวัดท่ากระบือ ไฟดับลงทันที คุณลุงสมานได้เล่าถึงนาทีฟ้าผ่าว่า ในขณะที่กางสัปทนให้หลวงพ่อเปิ่น สายตาก็จับจ้องอยู่ที่ขันหัวสิงที่ใส่เหรียญทองคำไว้ เพราะได้รับมอบหมายให้ระแวดระวัง เกรงเหรียญทองคำจะสูญหาย ในวินาทีที่ฟ้าผ่าลงนั้น มีแสงแลบแปรบปราบตามด้วยเสียงฟ้ากึกก้อง แสงฟ้าผ่านั้นจับไปที่ขันหัวสิง แวบตูม ไฟดับทันที คุณลุงเล่าว่า ฟ้าลงแรงเหมือนลงที่ขันหัวสิง แสงแวบแล้วไฟดับทันที ในใจก็คิดว่า ฟ้าคงผ่าลงที่ขันหัวสิงกระมัง เหรียญทองคำมิละลายหมดหรือนี่ ไฟดับไม่นานก็ติดขึ้น หลวงพ่อเปิ่นได้พูดกับคุณลุงว่า ลงไปแล้ว คุณลุงได้ถามหลวงพ่อเปิ่นด้วยความสงสัยว่า อะไรหลวงพ่อ หลวงพ่อเปิ่นได้ตอบคุณลุงว่า อภินิหารไง เห็นไหม ลงไปแล้ว เมื่อเห็นคุณลุงทำท่างง หลวงพ่อเปิ่นจึงกล่าวอีกว่า ท่านแสดงอภินิหาร แล้วหลวงพ่อเปิ่นก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีก นั่งปกต่อไปจนใกล้5 ทุ่มจึงเลิก ทำการโปรยข้าวตอกดอกไม้ พรมน้ำมนต์เป็นอันเสร็จพิธี ภายหลังพิธีปลุกเสกหลวงพ่อเปิ่นได้กล่าวกับคุณลุงว่า ทำน้อยไปแค่นี้ไม่พอหรอก คุณลุงได้ตอบว่าได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ วัดไม่มีเงินเลย หลวงพ่อรุ่งมรณภาพไป 33 ปีแล้ว จะจำหน่ายออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลวงพ่อเปิ่นจึงได้บอกกับคุณลุงว่า ท่านอยู่ที่วัดนี่แหละ ญาณท่านไม่ธรรมดา หลังเสร็จพิธีก็ได้มีการเคลื่อนย้ายวัตถุมงคลต่างๆ ไปเก็บ คุณลุงได้ช่วยอยู่จนดึกกลับบ้านไม่ได้ เพราะเรือข้ามฟากหมด คุณลุงจึงอาศัยนอนในวัดนั่นเอง แต่ก็นอนไม่ค่อยหลับ เช้าจึงกลับบ้านตั้งใจว่าจะนอนพัก เพราะเพลียมาก นั่งเรือข้ามฟากกลับบ้าน อาบน้ำจะนอน แต่กลับกลายเป็นว่าทางวัดให้คนมาตาม เพราะมีคนทยอยกันมาเอาเหรียญที่ได้จองไว้บ้าง จะมาเช่าบ้าง คุณลุงจึงต้องกลับไปที่วัดทั้งที่เพลียๆ คุณลุงบอกว่านึกว่าเหรียญรุ่นนี้จะจำหน่ายไม่ได้เท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าคนทยอยมารับเหรียญทองคำจนหมดในเวลาไม่นาน แถมยังแย่งกันซื้อใบจองกันเสียด้วย ส่วนเหรียญเงินและเหรียญทองแดงก็ได้ทยอยหมดจากวัดไป และกลายเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ทั้งที่เป็นเหรียญที่สร้างภายหลังหลวงพ่อมรณภาพถึง 33 ปี อาจเป็นเพราะหลวงพ่อเป็นที่เคารพศรัทธาอยู่แล้ว หรือด้วยประสบการณ์ต่างๆก็ตาม แต่สำหรับหัวใจคนที่ศรัทธาวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ดีทัดเทียมกันทุกรุ่น อยู่ที่ใจนับถือศรัทธา แม้จะทำเลียนแบบก็ยังมีประสบการณ์ และที่ลืมไม่ได้คือ วัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งนั้น ไม่คุ้มครองคนไม่ดี เหมือนที่หลวงพ่อรุ่งบอกกับศิษย์ที่ได้รับตะกรุดจากมือท่านว่า ตะกรุดนี้ถ้ามึงไปปล้นเขาโป้งเดียวจอด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่